พวกเราขอชวนทุกคนหยุดฟังเสียงรอบตัวสักครู่หนึ่ง แล้วลองนึกถึงแก้วหนึ่ง แก้วที่มีของเหลวสีใส สีอำพัน หรือสีแดงเข้ม มันอาจอยู่ในงานเลี้ยง อยู่ในวงเพื่อน อยู่ในงานศพ หรืออยู่ในคืนที่ใครบางคนพยายามจะลืมอะไรบางอย่าง แอลกอฮอล์ไม่ใช่สิ่งแปลกหน้า มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แต่เดินทางมากับมนุษย์ แทบจะตั้งแต่วันที่เราเริ่มตั้งถิ่นฐาน งานวิจัยทางโบราณคดีพบว่า มนุษย์เริ่มหมักเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อราว 9,000 ปีก่อนในบริเวณประเทศจีนโบราณ จากข้าว น้ำผึ้ง และผลไม้ป่า ในดินแดนเมโสโปเตเมีย เบียร์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่ม แต่มันคืออาหาร คือค่าแรง และคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน มีการบันทึกสูตรเบียร์ลงบนแผ่นดินเขียวอย่างเป็นระบบ และที่น่าสนใจคือ ผู้ผลิตเบียร์ในยุคนั้นส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง การหมักช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำ ทำให้ปลอดภัยกว่าการดื่มน้ำดิบ แอลกอฮอล์จึงเริ่มต้นในฐานะเครื่องมือเพื่อความอยู่รอด อียิปต์โบราณใช้เบียร์เป็นส่วนหนึ่งของการแพทย์ เป็นเสบียงของแรงงานที่สร้างพีระมิด และเป็นเครื่องดื่มในพิธีกรรมทางศาสนา ในกรีกและโรมัน ไวน์ถูกยกย่องว่าเป็นของขวัญจากเทพเจ้า ใช้ในพิธีกรรม ใช้ในงานสังคม และใช้ในการสนทนาทางปรัชญา แต่ในขณะเดียวกัน นักคิดในยุคนั้นก็เริ่มตั้งคำถาม เพลโตและอริสโตเติลพูดถึงอันตรายของการดื่มที่มากเกินพอดี พวกเขาเชื่อว่าการเมาจนขาดสติคือการลดทอนเหตุผล และเหตุผลคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ เมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีการหมักและการกลั่นพัฒนาขึ้น จากเครื่องดื่มเจือจาง กลายเป็นสุราที่มีความเข้มข้นสูง จากสิ่งที่เคยดื่มเพื่อมีชีวิต ค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม อารมณ์ และการตัดสินใจของมนุษย์ แอลกอฮอล์จึงไม่ใช่แค่ของเหลวในแก้ว แต่มันคือสิ่งที่ฝังอยู่ในประวัติศาสตร์ ในวัฒนธรรม และในชีวิตของผู้คนมานานหลายพันปี
เมื่อแอลกอฮอล์ถูกดื่มเข้าสู่ร่างกาย มันไม่ต้องผ่านการย่อยเหมือนอาหาร แต่ถูกดูดซึมผ่านกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก เข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่นาที แอลกอฮอล์เดินทางไปถึงสมอง และเริ่มทำงานทันที งานวิจัยทางประสาทวิทยาอธิบายว่า แอลกอฮอล์เป็นสารกดประสาท มันลดการทำงานของสมองส่วนหน้า ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการตัดสินใจ การยับยั้งชั่งใจ และเหตุผล นี่คือเหตุผลที่คนดื่มเหล้ามักกล้าพูด กล้าทำ และกล้าเสี่ยงมากกว่าปกติ แต่ในขณะเดียวกัน สมองส่วนที่ควบคุมการทรงตัว การพูด และการตอบสนองก็เริ่มทำงานช้าลง ภาพที่เห็นคือการเดินเซ พูดไม่ชัด ตัดสินใจผิดพลาด หากดื่มในปริมาณมากและต่อเนื่อง สมองจะเริ่มปรับตัว มันลดการสร้างสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกดี เพราะถูกกระตุ้นจากแอลกอฮอล์มากเกินไป ผลที่เกิดขึ้นคือเมื่อไม่ดื่ม สมองจะรู้สึกว่างเปล่า หดหู่ กระวนกระวาย และนอนไม่หลับ ในระดับร่างกาย ตับคืออวัยวะที่รับภาระหนักที่สุด ตับมีหน้าที่สลายแอลกอฮอล์ให้เป็นสารที่ไม่เป็นพิษ แต่ความสามารถของตับมีขีดจำกัด เมื่อดื่มมากเกินไป สารพิษจากแอลกอฮอล์จะสะสม ทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับ ตับอักเสบ และตับแข็ง องค์การอนามัยโลกยืนยันว่า โรคตับจากแอลกอฮอล์เป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตที่ป้องกันได้ แอลกอฮอล์ยังส่งผลต่อหัวใจ มันทำให้ความดันโลหิตสูง เพิ่มความเสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะ และโรคหลอดเลือดสมอง ระบบภูมิคุ้มกันก็ได้รับผลกระทบ การดื่มหนักทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้แย่ลง แผลหายช้าและติดเชื้อง่ายขึ้น ระบบฮอร์โมนถูกรบกวน ในผู้ชาย ระดับฮอร์โมนเพศลดลง กล้ามเนื้อลด สมรรถภาพทางเพศถดถอย ในผู้หญิง แอลกอฮอล์เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ค่อยๆสะสม ทีละวัน ทีละแก้ว ร่างกายมนุษย์มีความสามารถในการฟื้นตัว แต่ไม่ใช่ไม่มีขีดจำกัด แอลกอฮอล์ไม่ได้ทำร้ายเพียงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง แต่มันค่อยๆเปลี่ยนสมดุลทั้งหมดของร่างกายมนุษย์อย่างเงียบๆ
นอกจากร่างกายและสมอง แอลกอฮอล์ยังค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวัน โดยที่หลายคนไม่ทันสังเกต งานวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่า การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำสัมพันธ์กับความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวล
ในช่วงแรก แอลกอฮอล์ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบาลง เหมือนช่วยลดความเครียด แต่ในระยะยาว มันกลับเพิ่มความเครียดให้สมองโดยไม่รู้ตัว สมองเริ่มเชื่อมโยงแอลกอฮอล์กับความรู้สึกสบาย ทุกครั้งที่เกิดความเครียด สมองจะเรียกร้องเครื่องดื่มนั้น นี่คือกลไกของการเสพติดที่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวค่อยๆ เปลี่ยนไป การสื่อสารแย่ลง การควบคุมอารมณ์ลดลง ความขัดแย้งเพิ่มขึ้น งานวิจัยด้านสังคมศาสตร์ชี้ว่า การดื่มหนักสัมพันธ์กับความรุนแรงในครอบครัว อุบัติเหตุ และการตัดสินใจเสี่ยง ในที่ทำงาน ประสิทธิภาพลดลง การขาดงานเพิ่มขึ้น สมาธิสั้นลง และความผิดพลาดมากขึ้น ในระดับสังคม แอลกอฮอล์สร้างภาระมหาศาลต่อระบบสาธารณสุขและเศรษฐกิจ องค์การอนามัยโลกรายงานว่า แอลกอฮอล์เกี่ยวข้องกับโรคและการบาดเจ็บมากกว่า 200 ชนิด ตั้งแต่อุบัติเหตุบนท้องถนนไปจนถึงโรคเรื้อรัง และปัญหาสุขภาพจิต เด็กที่เติบโตในครอบครัวที่มีการดื่มหนัก มีความเสี่ยงสูงขึ้นต่อปัญหาทางอารมณ์และพฤติกรรม แอลกอฮอล์จึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใครคนหนึ่ง แต่มันกระทบคนรอบข้างโดยตรง ในหลายวัฒนธรรม การดื่มถูกผูกโยงกับความเป็นมิตร ความสนุก และการเข้าสังคม แต่เส้นแบ่งระหว่างการดื่มเพื่อสังคม กับการดื่มจนเกิดปัญหาบางมาก เมื่อแอลกอฮอล์เริ่มกำหนดตารางชีวิต อารมณ์ และความสัมพันธ์ มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่ม แต่กลายเป็นศูนย์กลางของชีวิต โดยที่หลายคนไม่ทันรู้ตัว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ปรากฏในผลตรวจเลือด แต่สะท้อนออกมาผ่านพฤติกรรม และความสัมพันธ์ที่ค่อยๆ สั่นคลอน
เมื่อการดื่มดำเนินต่อเนื่องเป็นเวลานาน ร่างกายและสมองจะไม่เพียงแค่ได้รับผลกระทบ แต่จะเริ่มปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับแอลกอฮอล์ งานวิจัยด้านประสาทวิทยาระบุว่า สมองของผู้ที่ดื่มหนักจะลดความไวต่อแอลกอฮอล์ ต้องดื่มมากขึ้นเพื่อให้ได้ความรู้สึกเดิม นี่คือจุดเริ่มต้นของการเพิ่มปริมาณโดยไม่รู้ตัว เมื่อหยุดดื่ม สมองที่เคยถูกกด จะเกิดภาวะตื่นตัวเกิน เกิดอาการมือสั่น เหงื่อออก ใจสั่น นอนไม่หลับ ในบางกรณีอาจเกิดอาการชักหรือประสาทหลอน ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายถึงชีวิต
วงการแพทย์เรียกกระบวนการนี้ว่า ภาวะถอนแอลกอฮอล์ ในระดับโครงสร้าง สมองบางส่วนเริ่มหดตัว โดยเฉพาะสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ งานสแกนสมองแสดงให้เห็นว่า ผู้ดื่มเรื้อรัง มีสมองส่วนฮิปโปแคมปัสเล็กลง ซึ่งส่งผลต่อความจำระยะยาว ในผู้สูงอายุ การดื่มหนักเพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมอย่างมีนัยยะสำคัญ ร่างกายก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนขึ้น น้ำหนักแปรปรวน ระบบย่อยอาหารผิดปกติ กระเพาะอักเสบ ลำไส้แปรปรวน การดูดซึมวิตามิน โดยเฉพาะวิตามิน B ลดลง ส่งผลต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ในบางรายเกิดภาวะความจำขาดช่วง หรือที่เรียกว่า blackout ช่วงเวลาบางส่วนหายไป โดยไม่มีความทรงจำหลงเหลือ ภาวะนี้ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นหมดสติ แต่สมองไม่สามารถบันทึกความจำได้ตามปกติ การใช้ชีวิตจึงเริ่มเต็มไปด้วยช่องว่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ แอลกอฮอล์ในระยะยาวไม่ได้เพียงทำลายสุขภาพ แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนโครงสร้างของสมองและการรับรู้ ตัวตน ความทรงจำ และการตัดสินใจเริ่มไม่เหมือนเดิม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างช้าๆ และเงียบงัน โดยที่หลายคนเข้าใจว่า ร่างกายยังรับไหว จนกระทั่งมันไม่ไหวอีกต่อไป
เมื่อพวกเรามองย้อนกลับไป แอลกอฮอล์ไม่ใช่ปีศาจและไม่ใช่ผู้ร้ายโดยตัวมันเอง มันเริ่มต้นจากสิ่งที่ช่วยมนุษย์ให้มีชีวิตรอด เชื่อมโยงผู้คนและสร้างวัฒนธรรม แต่ในโลกปัจจุบันที่เข้าถึงได้ง่าย ราคาถูก และมีอยู่ทุกที่ สิ่งเดียวกันนี้กลับกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพ ต่อความสัมพันธ์ และต่อชีวิต งานวิจัยจำนวนมากตรงกันว่า ไม่มีปริมาณการดื่มที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง เพียงแต่ระดับที่เสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อย การดื่มมากไม่ได้ทำร้ายเฉพาะตับหรือสมอง แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนจังหวะชีวิต การตัดสินใจ และตัวตนของผู้ดื่ม สิ่งที่อันตรายไม่ใช่แค่จำนวนแก้ว แต่คือเหตุผลที่เราหยิบแก้วขึ้นมา ดื่มเพื่อสังคม กับดื่มเพื่อหนีปัญหา ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แพทย์และนักวิจัยแนะนำตรงกันว่า หากเลือกดื่ม ควรตั้งขอบเขตให้ชัด รู้ว่าดื่มเมื่อไหร่ ดื่มกับใคร และดื่มเพื่ออะไร การเว้นวันดื่มให้ร่างกายฟื้นตัว การไม่ดื่มตอนเครียด หรืออารมณ์ไม่มั่นคง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงได้มากกว่าที่คิด และหากเริ่มรู้สึกว่า การดื่มกำลังควบคุมชีวิตมากกว่าที่เราควบคุมมัน การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการรับผิดชอบต่อร่างกายและคนรอบข้าง พวกเราเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อห้าม แต่เพื่อให้รู้เท่าทัน เพราะความรู้คือสิ่งเดียวที่ทำให้เราเลือกได้อย่างมีสติ สุดท้ายนี้ พวกเราอยากชวนทุกคนกลับไปมองแก้วในมือ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจ ขอบคุณทุกคนที่ใช้เวลารับฟังเรื่องราวจนถึงตรงนี้ นี่คืออยากบอกจังโว๊ย podcast ถ้าเนื้อหาแบบนี้ช่วยให้คุณมองโลกและมองตัวเองชัดขึ้นอีกนิด ฝากกดติดตาม กดไลก์ และแชร์ต่อให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางเรื่องการรู้ก่อนอาจเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต